สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บอล เชิญยิ้มพูดแล้วแตกหักโชครถแห่สุดทนพฤติกรรมเหมือนฆ่ากันชัดๆกลายเป็นประเด็นร้อนเมื่อทางบอล เชิญยิ้มออกมาโพสต์ไม่ขอรับงานคู่โชค โชคมงคลอีกแล้ว จนสร้างความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่มีปัญหาอะไรกันหรือว่าวงแตก อัปเดตล่าสุดดราม่าบอล เชิญยิ้มโชครถแห่เมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ 29 กรกฎาคม 65 บอล เชิญยิ้มเปิดใจเคลียร์ทุกเรื่องดราม่าโชค โชคมงคลหรือโชคไทยรถแห่ทั้งเรื่องค่าตัวเกือบต่อยกันบนเวทีเรื่องเกือบชกกันที่งานเนิงและอีกหลายประเด็นที่งานแถลงข่าวล้อมวงมันส์เฟสติวัลเทศกาลความสนุกปลุกเศรษฐกิจไทยโดยบอลเผยว่าเหตุไม่รับงานคู่กับโชค โชคมงคลเพราะสุดทนพฤติกรรมดิสเครดิตงอแงไม่พอใจค่าตัวทั้งที่ตกลงกันแล้วอีกทั้งเอาเรื่องไปเล่าให้บุคคลที่3ฟังว่าบอลทวงบุญคุณทั้งนี้บอล เชิญยิ้มยืนยันว่าตนไม่ได้ชกใครไม่ได้วางมวยแค่ไม่พอใจเท่านั้นไม่โอเคมากๆโชครถแห่มัวแต่ห่วงถ่าย YouTube ที่ถูกเปลี่ยนสคริปต์โดยไม่บอกล่วงหน้าเหมือนฆ่ากันชัดๆเหมือนฆ่ากันนะในทางศิลปินอย่าทำกับผมแบบนี้ทำกับผมแบบนี้เพื่ออะไรทำมากี่งานแล้วส่วนเรื่องที่คนสงสัยว่าเป็นการหักหลังหรือแทงข้างหลังหรือไม่บอล เชิญยิ้มบอกว่าไม่อยากใช้คำแบบนั้นโดยโชครถแห่เปลี่ยนไปจากคนที่เคยคุยทุกวันหลังๆไม่ใช่แล้วไม่น่ารักแล้วไม่พูดคุยทักทายซึ่งบอล เชิญยิ้มทิ้งท้ายอีกว่าผมเป็นนักแสดงไม่ได้เป็นนักมวยผมนักแสดงไม่ใช่นักเลงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณครับ